สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอต้อนรับสู่รายการที่นี่หมอชิดนะครับ คืนนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ได้ชมการถ่ายทอดสดกีฬาทางช่องเจ็ดสีไปสัปดาห์นี้ก็กลับมาเจอท่านผู้ชมก็เตรียมเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะกระแสของเรียลิตี้นะคะ
ครับ
ก็ได้กลับมาให้ความนิยมกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ดี
เรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับทางช่องเจ็ดสีของเราก็มีการนำเสนอตามกระแสเรียลิตี้ด้วย
ครับ อืม
พลิกดินสู่ดาว
อืม
วันนี้รายการของเราครับจะนำเสนอแขกรับเชิญเก้าคนเป็นชายหนุ่มหญิงสาวหน้าใหม่สดใสเป็นคลื่นลูกใหม่ที่จะมาทำให้วงการบันเทิงของเราพัฒนาขึ้นไป
พี่ว่าคลื่นลูกใหม่เล่นกันหน้าสลอนเต็มไปหมดอะ
นี้กัน อ่า
ปั๊บเนี่ยเขาเขากำลังจะมาปุ๊บคลื่นลูกใหม่มาอีกคลื่นลูกเก่าแก่ของเราเนี่ยหายไปปั๊บ
ครับ
ชัวร์
ขอโทษนะคะ
ฮะ
เราเคยรู้จักกันมาหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่เคยครับ
แล้วมาทำร้ายดิฉันทำไมคะ
อันนี้ดูโฆษณามากไปไหมเนี่ย โฆษณาบุรี
เอางี้ดีกว่าเอาเรื่องจริงเลยนะทีมงานบอกผมเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเจอท่านผู้ชมนะครับในในเว็บไซต์ของเราอันนี้ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาจริงๆ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีทอล์ก ดอท คอม นะครับที่จะสื่อสารกับรายการของเราได้เขาถามว่าทำไม พี่ลิงต้องหาเรื่องทะเลาะกับพี่นุ่นทุกอาทิตย์เลยทำไมต้องแกล้งกันด้วยขอสักตอนไม่ทะเลาะกันได้ไหมเออ
ไม่ได้ จะได้ได้ไงก็
ทำไม
เวลาอยู่ตอนนั้น น่ารัก
ทำไม
ตอนออกไปข้างนอกเวลาผมจะกินนะผมหันไปคุยแล้วเอาเกลือเติมงี้ นึกดูดิเวลาผมนั่นผมเอา
เออเรา ชอบแกล้ง
ไอ้ลิปที่พี่ซื้อมาฝากอะที่ลิปผู้ชายอะ
นี่แหละ
ลิปผู้ชายแมนแมนเราก็เอามาตั้งปุ๊บเราก็เดี๋ยวเออเดี๋ยวแต่งหน้าแล้วเราก็เอามาทาทาปากมึงเอายาหม่องใส่แล้วก็อย่างนี้
อ่า
ยาหม่องไปป้ายตรงหัวไว้อย่างนี้แล้วจะให้ผมยอมได้ไงไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมีมีเหตุ
แต่ทำ ไม่ใช่ท่านผู้ชม
ผมรู้จุดยืนเนี่ยจุดยืนมี
แต่ว่าท่านผู้ชมเขาขอเขาขอแค่ตอนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ต้องไม่ต้องท่านผู้ชมขอพี่ดูขอได้ไหม
ไม่ได้
โอเคถ้าพี่ดูขอไม่ได้ก็ต้องมีใครสักคนจากกันไป
ได้ ทำไมจะให้
เดี๋ยวนี้ย้อนอย่างนี้เลยจากกันไปก็ได้
ได้
คือไม่ยอม
ยอมได้ ได้อะไร
เอามือขึ้นมาผมสมเกียรติจันทร์พาม
ผมสุเกียรติจันทร์พราม
จะ
จะ
ทำดีกับนุ่น
ทำดีกับนุ่น
พูดดีกับนุ่น
พูดดีกับนุ่น
คิดดีกับนุ่น
คิดดีกับนุ่น
ตลอดทั้งตอนนี้
ตลอดทั้งตอนนี้
ครับโอเคคุณได้ให้สัตย์ปฏิญาณไปแล้ววันนี้นะครับรายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวของนักแสดงหน้าใหม่จำนวนเก้าคนชายหนุ่มหญิงสาวที่จะมาแสดงความสามารถความน่ารักให้กับเราได้ชมในช่วงหน้าของรายการครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไม่ต้องครับ
ทำไม
มีดาวอยู่ตรงนี้อยู่แล้วพี่จะไปพาดินที่ไหนมา จะไปพลิกดินทำไมครับผมนี่คือดาว ดาวที่พร้อมจะเจิดจรัสครับคุณจะหาอะไรที่ไหน
โอ้โห
เอ๊ะ ไม่ได้หมายความว่า
แต่โทษครับ
เดี๋ยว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 เอานี่ยังไงนะเรามีดาวอยู่แล้ว
จะต้องแบบว่า เยินยอ
คุณจะต้องไปพลิกดินสู่ดาวที่ไหนอีกครับ
ใช่ครับแล้วไง
เมื่อเรามีดาวที่เจิดจรัส
ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นดาวครับ
คนนะครับคนเราไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆเป็นนางเอกที่ทรงคุณค่าครับผม
ครับ ครับ
เต็มไปด้วยความเพียบพร้อมของความกตัญญูกตเวที
ครับ
รู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกวันนี้เธอไปเป็นครูสอนคนทั่วประเทศครับผม
ครับ ครับ
ไม่น่าเชื่อครับ
อ๋อสอนนาฏศิลป์
ในความนี้ก็คือเธอเป็นคนที่มัธยัสถ์
เออ
อดออม
เออ
เก็บหอมรอมริบมีสลึงครบให้ครบบาทห้าบาทสิบบาทเธอทำได้ครับ
โอ้โหนุ่นพี่เพิ่งรู้ว่านุ่นเนี่ยเป็น
ตั้งใจที่จะทำการแสดงให้ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเธอ
แล้วแล้วแล้วยังไง
แล้วเธอก็ทำสำเร็จเธอเป็นดาวจริงๆครับ
สำสำหรับลิงแล้วเนี่ยนุ่นเป็นอะไร
เป็นเปรียบเสมือนนางฟ้าของผมเลยทีเดียว
เอาน่ะลิงฝืนๆหน่อยว่า ลิง ถ้าทีมงานว่างขอกระโถนมาก
ไม่พี่ลิงที่พี่ลิงพูดอย่างนี้หมายความว่าจะไม่ให้ทั้งเก้าคนเนี่ยไม่ต้องมาแล้วเหรอคะ
ช่วงหน้าไม่ต้องเจอเก้าคนนั้นเลย
ถ้าจะไม่เจอก็ได้แต่ถ้าจะเจอขอมีนุ่นอยู่ด้วยได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ
ถ้าไม่มีนุ่นในช่วงหน้า
ผมไม่ดูครับผม
จะบอกว่ามีน้องแพนเค้กนะคะ
เออช่วงหน้ามีน้องแพนเค้กน้องขวัญ
น้องขวัญนะคะแล้วก็มีเด็กใหม่ๆอ้อๆเลยสิบหกสิบแปดอ่ะ
อายุสิบแปด อืมจริง
จริงวะเนี่ย แต่ก็ยังต้องดูนุ่นอยู่ ผมมีนุ่นอยู่ด้วยได้ไหมครับผม
นุ่นครับพี่รบกวนให้ช่วงหน้านุ่นร่วมเป็นพิธีกรให้กับให้เกียรติกับเราจะได้ไหมครับง้อง้อหน่อย
แหม
ไม่ใช่งอครับอันนี้ขอวิงวอนให้คุณนุ่นอยู่ด้วยได้ไหมครับ
โอ้จะอยู่ดีไหมอะคะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณนุ่นควรกระทำครับผม
อ๋อโอเคค่ะเพื่อคุณลิงนะคะเดี๋ยวดิฉันจะอยู่ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปอ้วกกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเก้านักแสดงหน้าใหม่พร้อมกับคุณนุ่นขวัญใจของเราด้วยครับเดี๋ยวกลับมาครับ
สุดยอดครับผมสุดยอดครับ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่เราได้บอกท่านผู้ชมไว้แล้วว่าคืนนี้ในรายการที่นี่หมอชิตของเรานั้นมีโอกาสได้ต้อนรับความน่ารักความสดใสของน้องๆทั้งเก้าคนดาวรุ่งดวงใหม่จากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับทุกคนครับ จริงๆแล้วต้องมีสิบคนถูกไหมจ๊ะในละครเรื่องนี้มีห้าพระเอกหนุ่มปะทะห้านางเอก
ครับ ครับ
ครับ
พระเอกของเราเหลือสี่คนหายไปไหนคนหนึ่งครับ
แต่นางเอก
เออน้องเวียติดสอบครับ
ติดสอบอยู่ก็เลยไม่ได้มาร่วมรายการกับเรานะครับแต่ผู้ที่กรุณาอธิบายของเรานี้เป็นเสาหลักของวงการบันเทิงมานานแล้วนะครับ หลายคนเราพอรู้จักกันบ้างแล้วอย่างน้องอูนะครับก็พอรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วครับเอาความจริงเลย ห้าสิบสาม
ไม่ถึงพี่ประมาณ
ประมาณสัก
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปด สิบเก้านะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าเรื่องนี้ก็มีความสุขมาก
ครับผม
นะครับทำตัวเป็นเด็กอยู่กับเด็กๆ
กลมกลืนเลยนะคะ
น้องขวัญเราก็พอรู้จักกันบ้างแล้วนะครับเรื่องที่เท่าไหร่อาจารย์
เล่นตั้งแต่เดินแล้วล้มอ่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นเล่นตั้งแต่แบบ
พี่พี่คิดดูอ่ะผมอยู่มัธยมผมกำลังเรียนเรียนอยู่ไม่ทำอะไรเงยหน้ามาก็เจอน้องขวัญในทีวี
อยู่ในในทีวีแล้วตั้งแต่คุณเรียนมัธยมแล้วตอนนี้ปริญญาเอกแล้วจ้ะ
ครับ
เอางี้ให้แนะนำตัวดีกว่าอ้าวไล่จากอ่ะข้างๆผมชื่ออะไรคะ
เบนมนัญญาปัญญานนท์ค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะ
เล่นละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
ยังเรียนหนังสืออยู่ปะคะ
เรียนค่ะอยู่มกรุงเทพปีสอง
มกรุงเทพปีสองคณะ
ค่ะนิเทศศาสตร์เอกบอร์ดค่ะ
เอกบอร์ดมองไม่เห็น เอ้คณะนี้เรียนเก๋นะ
เอกบอร์ดอะไรเออไม่ใช่น้อง
เดี๋ยวก่อน broadcast broadcast broadcasting ครับ
broadcasting
ใช่ก็คือว่าเด็กเขาจะรู้รู้กันถ้าใครแบบ
ถ้าบอกว่าเอกบอร์ดจะรู้กันว่า
ใช่เขาจะรู้กันแต่ถ้าคนอายุเยอะไปแล้วมันจะ
ใครรู้บ้างว่าเวลาพูดว่าเอกบอร์ดแปลว่า broadcasting ไม่มีใครรู้เลย
เฮ้ยรู้รู้แน่ๆมากเลยนะ
เดายังรู้เลย
อ๋อแบบรู้อ่านี่น้องเบนนี่น้องแพนเค้กเรารู้จักกันดีมาจากเวทีประกวด
ไทยซูเปอร์โมเดลค่ะ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้ก็มาเล่นละครครับนี่เล่นละครเป็นเรื่องที่เท่าไหร่
เป็นเรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่
เรื่องที่สองก็ถือว่าใหม่อยู่ อันนี้อัข้ามไปเลยไหมคะ
นี่ น้องขวัญเรื่องที่ร้อยถึงร้อยไหม
ขวัญจากนี่วิทยานนท์ค่ะ
อ่าแต่อายุยังน้อยไงแต่เล่นมาตั้งแต่เด็กไงถึงร้อยเรื่องไหมหนูว่า
เหรอไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
สองร้อยบอกเขาไปดิ
แค่พันแค่พันกว่า
นั่นถัดไป
พี่ครับเดี๋ยวครับ
อะไรครับ
คนนี้เวียฝากมาครับ
น้องเวียฝากมาว่า
หน้าสามสิบสมองสิบสามครับ จัดให้แล้วเวีย
เขาอายุยังนิดเดียว
น้องท่านต่อไปดีกว่าค่ะ
น้องม็อก
ค่ะ สวัสดีค่ะม็อกณัฐนันท์จันทรเวชค่ะ
เรียนอยู่
อยู่ม หก โรงเรียนมัธยมมัธศิตาราม
โอ้ยมัธยมปลาย
โอ้เด็กกว่าอีกอ่ะนี่เขาแข่งกันเด็กเลยนะเนี่ย
ชอบมากเลยมหกเด็ก
อย่าทำลายกันสิครับคุณนางฟ้า คุณนางฟ้า
ๆหนูไม่มีข้อห้ามสำหรับหนูไม่ได้อะไร
จาก
มองเล่นเป็นเรื่องที่สองแล้วเรื่องแรกเรื่องอะไรคะ
ใช่ เรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสองค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สอง
เออเรื่องที่สองโอเค
น้อง ค่ะ
ค่ะ ชื่อแบวจันทรณภาพิพักดีค่ะ ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
ค่ะ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ปะคะ
เรียนค่ะ เรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจค่ะ ปีสี่แล้ว
ปีสี่แล้ว
เสร็จแล้วกำลังจะจบปริญญาตรี น้องร็อกกี้ก็พอรู้จักกันมาบ้างนะครับแนะนำตัวสิครับ
ครับ ครับสุรบดินทร์สมบัติเจริญครับล็อกกี้ครับ
นี่
ก็ตอนนี้จบจากมกรุงเทพครับเศรษฐศาสตร์ธุรกิจครับผมจบแล้วครับ
จบแล้วนะครับเศรษฐศาสตร์ธุรกิจน้องวิน
ครับก็ชื่อทาวินเยาวพลกุลครับ
เป็นน้องของนาวินต้า
ใช่ครับนี่ก็ละครเรื่องแรกของวินเลยครับ
ละครเรื่องแรก
ครับ
นะครับและก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเจอเขาเลย
คือเป็นเรื่องสุดท้ายที่ก็จะเล่นแบบนิ่งๆอย่างนี้เขาจะเล่นแบบพลิกบทบาท
วินอายุน้อยสุดในสี่คนผู้ชายเลยป่ะครับ
เอ่อเท่าเวียครับเท่ากับเวีย
อ๋อเท่ากับเวียที่ไม่อยู่นะครับอูเรารู้อยู่แล้วนะฮะ
ปีไหนปีไหนเป็น
ปีสองครับ
ปีสอง
ชอบปีสองใช่ไหมครับ
ถัดไปเป็นอาเจกของอูนะครับ
ครับ
อันนี้มาคุมหรือว่ามาเล่นด้วยคะเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วผมผมอายุอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ
กลางคนหรือว่า
เออจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่บอกเบิ้มเนี่ยเหมือนพาหลานมา
คอยคุมไง
เออมานั่งคุมยังไงครับ
แนะนำตัวดีไหมครับ
ได้
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับชื่อสมชายลีลาลักษกุลนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่สองครับแต่เป็นเรื่องแรกที่มาร่วมงานกับทางดาราวิดีโอครับ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่มาแสดงเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานเรื่องการร้องเพลง
ไม่จริงครับพี่
จริงไหมไม่คุณอะจริงผมเชื่อ
ไม่ไม่ไม่คนที่มาแสดงเรื่องนี้ได้เนี่ยต้องมีพื้นฐานทางด้านด้านการหน้าตาดีครับ
คุณอย่าไปว่านะวันนี้เขามีเขามีพวกกองเชียร์มีแฟนคลับเข้ามานะ
จริงเหรอหมายถึงล็อกกี้เนี่ยเหรอ
ใช่ดิคือคนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอายุสิบหกสิบเจ็ด
อ๋อเหมือนเรียลิตี้ไงทุกคนต้องมีแฟนคลับ
คนอื่นก็มีนี่คนนี้มีแฟนคลับหมด
ของล็อกกี้
แล้วของน้องของน้องกี้เนี่ยนะครับ
ทำไมครับ
ห้าสิบอัพขึ้นไป
จริงๆแล้วเป็นแฟน
เป็นแฟนคลับ
อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขา
เป็นแฟนคลับของพ่อ
เป็นแฟนคลับของพ่อ
พ่อโทรศัพท์เฮ้ยไปช่วยลูกหน่อยเว้ย แฟนคลับมากันเต็มหมด
เฮ้ยแต่จริงๆในเรื่องนี้มันต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการร้องเพลงด้วยนะคะแต่ละคนได้มีพื้นฐานการร้องเพลงหรือว่าเคยไปเรียนอะไรมาบ้างไหมคะเคยไหมคะ
ใครก่อนก็ได้
เคยเรียนเลยค่ะแต่ว่า
ไม่เคยเรียน
เพิ่งมาหัดตอนเรื่องนี้แหละค่ะเป็นเรื่องแรก
อ๋อก็
แล้วก็ครั้งแรกที่ร้องเพลง
ตอนจะเล่นเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
คนอื่นล่ะครับ
เคยเรียนที่มีฟ้ามาก่อนค่ะเมื่อปีสองปีก่อนนู้นนะคะ
เรียนเป็นปีไหม
เรียนก็หลายหลายคอร์สอยู่เหมือนกันค่ะแต่พอช่วงหลังๆพอทำงานก็จะไม่ค่อยมีเวลา
แต่ตอนเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนเพื่อมาเล่นละครเรื่องนี้เพราะว่าชอบร้องเพลงก็เลยไปเรียน
ก็ไม่เชิงค่ะแต่หมายถึงว่าเรียนไว้คุณแม่ให้เรียนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วขวัญเองเคยเรียนร้องเพลงมาก่อนไหมคะ
โอ้ยขวัญเคยเรียนร้องเพลงกับอาจารย์รุ่งโรจน์ดุลพันธ์นะคะตั้งแต่
ไม่ขวัญนี่เรียนแล้วเหรอจ๊ะ
ขวัญ
เออ
เป็นเป็นนิกกี้ไม่บอกชื่ออาจารย์
ขวัญขวัญเห็นครูเขาบอก
เห็นไหมคะว่าหนูหน้าตา
ให้ให้ช่วยบอกว่าอย่าพูดด้วย
ให้ตัดออกไปเลย
คือหนูเข้าใจว่าหนูหน้าตาน่ารักใช่ไหมก็เป็นที่เอ็นดูของพี่เขาชอบแกล้งแบบว่าล้อเล่นเป็นธรรมดา
เดี๋ยวนี้นางเอกเขาก็ยอตัวเอง
เออ ตอนแต่ก่อนเราจะเห็นว่านางเอกจะต้องแบบว่าถ่อมตัว
พี่
หนูไม่น่ารักขนาดนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยนะแล้วหนูก็หน้าตาน่ารักดี
ขายความน่ารักของตัวเอง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้โลกโลกมันเปลี่ยนไป
ไม่ใช่คือเรารู้ว่าเราเล่นกันไงถึงเวลาคนก็ชมมาแล้วแบบไม่หรอกค่ะขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลย
ไม่ใช่คือว่าหนูเนี่ยหนูพูดไม่จบเลย
อ๋อนี่ยังไม่จบอีกเหรอ
ก็คือหนูไปเรียนกับอาจารย์รุ่งโรจน์มาตั้งแต่สิบสองสิบสามแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันนานไปแล้วตอนนี้หนูสิบ
เท่าไหร่แล้ว
สิบแปดแล้วค่ะ
ตกลงก็มีบางคนเท่านั้นที่ไปเรียน แต่คนอื่นก็ฝึกซ้อมเอง อย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ทุกคนเชื่อไหมที่มาในรายการนี้ในในละครเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
เหมือนมีการประกวด แต่ทุกคนผ่านการประกวดมา
ต้องผ่านเวทีการประกวดมาด้วย
อ่า
มีใครไม่ผ่าน
ผมได้ยินมาเอาเอาเดี๋ยวใครผ่านอะไรก่อนเอาล็อกกี้เคยประกวดอะไรมาครับ
อย่าบอกว่าผ่านผ่านมาบุญคลองมานะ
จบเลยอ่ะ
อย่าตลกให้มันมากไปก่อนนะ ล็อกกี้ผ่านอะไรมาครับ
ไม่เคยไม่เคยผ่านการประกวดครับ
จริงเหรอล็อกกี้ไม่เคยผ่านการประกวดอะไรเลย
เลยครับ
วินก็ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคย แต่มั่นใจในการร้องเพลง
ก็ไม่เชิงมั่นใจครับ พี่เราเป็นนักร้องใช่ไหม
แล้วเขาได้สอนอะไรไหมคะนาวินต้า
เราเป็นน้องนาวินต้าแล้วไงนะ
ก็สอนบ้างเหรอครับ ก็ไม่นะครับพี่ต้าไม่สอน
ฮะไม่สอน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเราเป็นน้องยังทำให้ให้อย่าให้เสียชื่อพี่อะไรอย่างเงี้ย
คือเชื้อศิลปินยังอยู่
สังเกตว่าต้าจะไม่ยอมกลับเมืองไทยเลยครับอยู่ข้างนอกตลอด
ทำไมต้า
ติดเรียน
อาย
ติดเรียนครับเขาเรียนอยู่
ยิ่งช่วงนี้บอกว่าไม่กลับมาเลยพี่
พอรู้ว่าน้องเข้าวงการต้าก็ไม่กลับมาเลย อูเคยประกวดดัชชี่
ดัชชี่ Boy Girl ครับปี สองพัน ครับ
เป็นดัชชี่บอยปี
ก็ผ่านมาหก
ปีสองพันไม่แพงเท่าไหร่นะครับปีสองพันไม่แพง
ไม่แพงครับนี่นี่ไม่บอกผ่านนะครับ
เริ่มเคย
อ๋อผมเคยประกวด
ยันวอยุนไม่ใช่ไม่ใช่ดูตัวก่อน
เออนึกตั้งนานเออ นึกตั้งนานยันวอยุนบอกกัน